สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
โอ้
วันนี้ผมก็จะมาเล่น Blox Fruits นะ ครับ มีการออกด้วยเหรอน้อง ก็ออกไปครับผมออกไป ครับแล้วก็ออกมาแล้ว
รักรัก
ไหนใครมันเก่งออกมาดิ อ่ะไม่มี สำหรับไอดีนี้ผมได้มาราคายี่สิบเก้าบาททุกคน ก็สุ่มมาจากร้าน
เอ้ย ไม่ซื้อตัวแท้ ห
ก็สุ่มมาจากร้านมาไม่ใช่
ลาเป็นหยังล่ะ
ร้านอะไรก็ไม่รู้นะครับฟาร์มเองกับมือเลย
<laughs>
รหัสแค่ยี่สิบเก้าบาทนะครับไปซื้อมา มีผลนะทุกคน
ไม่ใช่ไหม
มีผล มีผลหิมะ แล้วก็ ผลได้ ผลแมกมาผลเลิฟ แล้วก็ผลแสง แล้วก็ผลไฟ ผลไฟ ใช่ผลเดนไม่น่าจะใช่ ผลเพลิง แล้วก็มีกระจก อะไรอีกนะแป๊บนึงนะ มีดาบสมอ
นี่เราก็ไปที่นั่นพวกอย่างลูก
มีกีตาร์บุ๊ก
น่ะ ตาวัว
โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม
เจ็ดสามศูนย์
มีประมาณนี้นะครับผม ก็สุ่มมาแล้วราคายี่สิบบาท เออยี่สิบบาทครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมผมจะ ล่าค่าหัวนะค่าหัวเท่าไหร่ละ ดูไม่เป็น ไม่เล่นเกมนี้นานแล้ว ครับงั้นเราไปเลยแล้วก็ มันมีอะไรเลยวะ คนเล่น Blox Fruits อย่างกับเกาะล้าง คน ครับเราไปแล้วไม่ทำละไม่ละ เกียดล่าแล้วทุกคน เก็บเหรียญโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน เข้า Blox Fruits เล่นหลังจากที่ไม่เข้ามานาน บ๊ายบายครับ